ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายแมวพามาเบิ่งกะหล่ำดอกเนาะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮาสิขาดทุนเนาะถึงแม้สิได้ผัก ราคาก็บ่เป็นไฮถ้าบ่ได้ตัดเลยเนี่ยขาดทุนเพราะหยัง เพราะเลือกพันธุ์ผิดฤดูหรือว่าเป็นนำอากาศเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยสี่แสนคำงามค่ะ ปีนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่วนนี้เพิ่นบ่ได้ขาย ขาดทุนค่ะ บ่ได้บ่ได้คืนเนาะ มันเป็นหยังมาเบิ้ง โอ้ย ก็ในโตนเพิ่นอยู่ขอ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในเนาะเวลาเฮ็ดผักเนี่ยชาวสวนเขาสิเป็นจั่งใด หวังหวังไว้กับอัน ผักเนาะ แต่บ่ได้ตัดนี่ ขาดทุนค่ะ หน้าหน้าผักเนาะ หน้าเป็นจุดค่ะพ่อแม่พี่น้องพอเห็นบ่บ่ทันได้เปิดหน้าดอก เป็นจุดแบบนี้ค่ะแบบนี้คือว่าเน่าเนาะนี่ ดอกเป็นจุดหน้าเป็นจุดหมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นเบิด เบิดให้เบิดนาเบิดส่วนเลยค่ะบ่ได้คืน ถ้าได้คืนนี่ดอกก็สองโลสามโลนี่โอ้ได้เงินค่ะ พอเปิดหน้าดอกมาดอกเน่าหมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเลย เลือกพันธุ์ผิดเนาะแปลงนี้ ปีที่แล้วสี่แสนคำดีค่ะ แต่ปีนี้บ่ดี อืมเบิ่งเห็นบอกว่าหน้าเป็นเบิดเลยค่ะเพิ่นว่าบ่ได้คืนเลย ขาดทุนค่ะแต่ของ แต่โดมทองดีเนาะ ถึงที่พาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งหุ้นส่วนหนึ่งอยู่หุ้น อีกคนหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะไปเบิ่ง ค่ะส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนี่เป็น โดมเงินเนาะดี โดมเงินบ่เป็นครับหน้าบ่เป็นจุดเนาะมันเป็นอยู่ที่อากาศแล้วพันธุ์เนาะ รักษาคือกันปลูกพร้อมกัน ค่ะเบิ่ง ส่วนนี้แปลงนี้งามค่ะดอกออกมางาม เป็นน้ำฤดูเป็นน้ำปี เนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าปีนี้ สี่เซนคำเป็นหมดเลยค่ะหน้าเป็น หน้าเป็นจุด จุดสีน้ำตาลเนาะมันดอกเน่าค่ะ อันนี้บ่เป็นเห็นบ่ นี่หน้าสวย หน้าสวยมากค่ะโอ้ยเจ้านี่ดีเนาะนี่นะเป็นสาเหตุของการขาดทุนเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ยายแมว พอสำนี้เนาะ ถ้าผักราคาถูกเขายังได้เซาทุนคืนแต่ถ้าบ่ได้ตัดเลยขาดทุนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้แบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ